ขอกราบฝ่าพระบาท ต่อเสด็จพ่อเชียงของด้วยพี่ค่ะ
ขอบใจ ที่เจ้ายังอุตส่าห์เรียกพ่อ พันฟ้า ใส่สุนทรีลูกพ่อผิดอะไร ข้าตกบกพร่องตรงไหน ทำไมเจ้าไม่เอ่ยปากบอกพ่อดีๆหนีมาอย่างนี้ทำไม
เสด็จพ่อเชียงของรักและเมตตากระหม่อมฉันเป็นที่สุด ยากนักที่จะหาผู้ใดเปรียบได้ แต่ว่ามันถึงเวลาแล้วพี่ค่ะ ที่กระหม่อมฉันขวัญฟ้า จะต้องกลับมาสู่อ้อมอก ของผู้ที่เป็นพ่อผู้ที่ให้กำเนิดกระหม่อมฉัน กระหม่อมฉันจึงได้เดินทางเข้าสู่ลานนาไทย กระหม่อมฉันก็ทำถูกต้องแล้วไม่ใช่เหรอพี่ค่ะ
ขวัญฟ้า ทำไมเธอทิ้งฉันมาแบบนี้ ฉันทำอะไรผิด เธออยากได้อะไรเธอบอกฉันสิ ฉันจะหามาให้เธอทุกอย่าง เพียงแค่กลับไปมีความสุขด้วยกันที่เชียงของ ฉันรักเธอนะขวัญฟ้า ฉันขาดเธอไม่ได้ นะกลับไปอยู่ด้วยกันนะ เธอบอกหญิงนะอยากจะได้อะไรหญิงจะไม่ขัดใจเธอเลย
สร้อยสุนทรี ฉันไม่เคยรักเธอเลย
ไม่
ที่ฉันทำทุกอย่าง ฉันทำเพื่อปกป้องชีวิตเมียและลูกของฉัน
ทำไมเธอพูดกับฉันแบบนี้ ขวัญฟ้า
ถึงฉันกลับไปเธอก็ไม่มีความสุขหรอกสร้อยสุนทรี
ทำไมเธอพูดกับฉันแบบนี้ ฉันรักเธอจริงๆนะขวัญฟ้า ฉันเกิดมาไม่เคยรักใคร
เธอก็รู้นี่ ว่าความจริงแล้วเรื่องราวระหว่างฉันกับเธอ
โอ้ย
มันคืออะไรกันแน่
ฉันรู้ฉันยอมรับผิด
เสด็จพ่อเชียงของก็รู้ ว่าความจริงแล้ว เรื่องราวระหว่างเราทั้งสองคนมันคืออะไร
ฉันขอร้อง
แต่ในเมื่อกระหม่อมฉัน มีพ่อ มีเมีย มีลูก มีพี่น้อง และชาวลานนาไทย อีกหลายชีวิตที่ต่างเฝ้ารอกระหม่อมฉันกลับมา เสด็จพ่อจะให้กระหม่อมฉันทอดทิ้งพวกเขาเหล่านั้นได้อย่างไรพะยะค่ะ ที่กระหม่อมฉันมาอยู่ตรงนี้ ก็เพราะว่ากระหม่อมฉันจะมาขอความเห็นใจ กระหม่อมฉันไม่ต้องการให้ทั้งสองแผ่นดิน ต้องมารบราฆ่าฟันกัน ผู้คนต้องมาล้มตาย เพียงเพราะแค่กระหม่อมฉันขวัญฟ้า เพียงแค่คนเดียว อย่าเลยพี่ค่ะ กระหม่อมฉันเป็นคนลานาไทย กระหม่อมฉันจะอยู่ที่ลานาไทย กระหม่อมฉันกลับไปที่เชียงของไม่ได้ ขอเสด็จพ่อ ได้โปรด เห็นใจลูกคนนี้ด้วยเถิดพี่ยะค่ะถอยทัพกลับไปเถิดพี่ยะค่ะ
มึงแน่ใจว่ามึงไม่กลับ ได้ ถ้ามึงแน่ใจ
เสด็จพี่
กูจะสั่งให้ทหารของเชียงของ ยิงธนูเพลิงเข้าสู่รานนาไทย มึงกล้าหรือเปล่า กล้าหรือเปล่า
ก็เอาใช่ไหม ไอ้พวกเชี่ยของ ไม่ว่าใครอ้ายอีหน้าไหน ที่มันก้าวเท้า เข้าลานาไทยแม้แต่ก้าวตีนกา กูจะฆ่ามันทุกคน ไม่เว้นแม้แต่สมณชีพราหมณ์ หรือลูกเด็กเล็กแดง
งั้นเจ้า ก็ฆ่าพี่เป็นคนแรก
ไป ไอ้วัน
คำสัญญาของพี่ ไปแล้วอย่ากลับมา ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น อย่าฆ่าคนเชียงของ พี่ไม่อยากเห็นเจ้าฆ่าคนเชียงของ แต่ถ้ามันจำเป็นนะ จำเป็นที่จะต้องฆ่าใคร เพื่ออิสรภาพ พี่ไอวันคนนี้ ก็อยากจะขอ ให้เจ้า ฆ่าพี่เป็นคนแรก
<laughs> ขวัญฟ้า ได้ยินชัดเจนแล้วใช่ไหมลูก ไอ้วันพี่มึง อยู่แผ่นดินเชียงของ ก็มีค่า แค่ผ้าขี้ริ้วเช็ดตีนของพ่อผืนหนึ่งเท่านั้น และถ้าหากว่ามึง เห็นว่าผ้าขี้ริ้วเช็ดตีนของกูผืนนี้ มันมีค่ามากกว่าชีวิตพวกมึง หรือไอ้อีหน้าไหน ของแผ่นดินรานนาไทย แม้แต่ประมุขที่ยืนอยู่สูงสุด เห็นว่าผ้าขี้ริ้วเช็ดตีนของผืนนี้ มันมีค่ามากกว่าชีวิตพวกท่าน มีค่าว่าบ้านเกิดเมืองนอน ที่ฝังสายเลือดและสายลบของพวกท่าน ก็แสดงตัวออกมา ก้าวออกมาให้กูเห็น แล้วกู กษัตริย์เชียงของ ก็จะถอยทัพกลับไว้
พี่ขวัญฟ้า ค่อยๆตัดสินใจก็ได้นะพี่ ตอนนี้ทุกอย่างมันกำลังจะจบลงแล้ว แต่นวลคิดว่ามันต้องมีทางออกที่ดีกว่านี้สิ ที่พี่อาวันจะต้องไม่ตาย แต่ไม่ว่าพี่จะตัดสินใจยังไง นวลกับลูกก็พร้อมที่จะอยู่กับพี่ นวลรักพี่นะพี่ขวัญฟ้า
ขวัญฟ้าลูก นี่สินะ อ้ายวัน ผู้ที่มีพระคุณกับเจ้า อ้ายวัน ข้าขอขอบใจเจ้า ที่ดูแลขวัญฟ้าอย่างดีมาโดยตลอด หากแม้ว่าไม่มีเจ้า ขวัญฟ้าเขาอาจจะตายไปแล้วก็ได้ วันนี้ขวัญฟ้า เขาได้กลับสู่บ้านเกิดของเขาแล้ว ก็ขอให้ข้าผู้เป็นพ่อของเขา ได้เป็นผู้ที่ดูแล ต่อจากเจ้ากันแล้วกัน ความดีของเจ้าข้าไม่มีสิ่งใดจะมอบเป็นเครื่องตอบแทนได้ นอกเสียจาก10 นิ้วของข้ากษัตริย์ผู้นำแห่งลานนาไทย จะขอมอบให้กับความดีกับเจ้า
อย่าพระเจ้าค่ะ
เจ้าเป็นคนดีนะ ขอบใจมาก แต่จำเอาไว้เถอะ ว่าเจ้าน่ะไม่ใช่ผ้าขี้ริ้วเช็ดตีนของใครทั้งนั้น เพราะหัวใจของเจ้าน่ะมันยิ่งใหญ่กว่าเชียงของทั้งแผ่นดินซะอีก เสียดายที่เจ้าไม่ได้เกิดมาที่ลานนาไทยของข้า ขอบใจมากนะลูกนะ ขวัญฟ้า พ่อรอการกลับมาของเจ้าตลอดเวลา ทุกคนที่ลานนาไทย รอการกลับมาของเจ้า รอว่าสักวันหนึ่ง เจ้าจะได้ขึ้นปกครองแผ่นดินลานาไทยต่อจากพ่อ แต่วันนี้เจ้าน่ะกลับมาบ้าน แต่ว่ามีสงครามติดตามเจ้ากลับมาด้วย พ่ออยากจะให้เจ้าคิด ในฐานะกษัตริย์ผู้นำ เจ้าจะยอมหรือยังไงล่ะลูก ที่จะให้สงครามเดินทางเข้าสู่บ้านของเจ้า มันจะไม่เสียกันแค่เพียงชีวิตเดียวนะ มันจะเสียกันเป็นร้อยเป็นพันชีวิต อาจจะเป็นพ่อ หรืออาจจะเป็นเมียของเจ้า หรืออาจจะเป็นลูกในท้องของเมียเจ้าก็ได้ เจ้าจะยอมเหรอลูก นี่มันถึงเวลาที่เจ้าจะต้องเลือกแล้วนะลูกนะ เลือกทำในสิ่งที่ถูกต้อง พ่อจะอยู่เคียงข้างเจ้าเสมอ เพราะคนที่เป็นพ่อ จะทำทุกอย่างเพื่อปกป้องชีวิตของลูกเอาไว้ให้ดีที่สุด กลับบ้านกับพ่อ
เสด็จพี่ ไม่ต้องลังเลแล้ว สั่งเพียงคำเดียว น้องทั้งสองจะสั่งทหาร เหยียบเชียงของให้ราบเป็นหน้ากอง
ถ้าเธอไม่อยากให้เกิดการสูญเสีย ก็กลับไปกับฉันสิ ไปมีความสุขด้วยกันที่เชียงของ แต่ถ้ารักลูกรักเมีย รักแผ่นดินบ้านเกิดเมืองนอน กล้าไหมล่ะ ฆ่าไอ้วันให้เหมือนหมาตัวหนึ่ง เลือกสิ รักต้องเลือก
เดี๋ยวพี่
ทหาร เจ้าค่ะ จับตัวไอ้มัน ขึ้นสู่หลักทหาร
รับได้เกล้า
พี่บุญฟ้า ทำไมพี่ตัดสินใจแบบนี้ ทำไมต้องฆ่าพี่ไอ้วันด้วย
เหมือนไฟมาเผา เราแทบพัง ยืนบนตราช่าง สุดช้ำ เมื่อเขา ไม่เอ่ย เอ่ยยาม มาใช้คำ ขู่คม
เสด็จพ่อ
ระหว่างรัก ที่ละมุน กับผู้ มีคุณ เลี้ยงมา หรือ จะเป็นผัว ใจหมา มันคงไม่สา ไม่สม กำดาบในมือ ถือมัน จะฟาดฟัน เชียงของ
อย่าทำแบบนี้นะพี่บุญฟ้า ขอร้องอะนะ
ก็มองเห็นพี่ของน้อง ใจอายก็ต้อง คืนคม
ทำแบบนี้ไม่ได้นะ
นวลจันทร์คือดวงใจ ไม่อยากจะไกล จากเจ้า
เราอยู่ด้วยกันนะสิ
ห่วงเมียและลูกของเรา มันช่างปวดร้าวอารมณ์
พี่เลือกไปเถอะนะ
เราตัดสินใจ ไม่ถูก คิดแล้วก็ทุกข์เหลือที่ ความผูกพัน เขานั้นเป็นพี่ เขาเคยปราณีเหนียวน้อม จะเลือกแผ่นดิน ที่เราอยู่ หรือ จะเลือกคู่ เป็นพี่ ผู้ชมทุกท่าน ช่วยผมที ทำอย่างไรดี เราผม ขาดกันวันนี้ พี่กับน้อง เป็นหน้าที่ของ ดาบคม นวล แม่นวลปรางเกียรติชาวเชียงของ พี่จะขอจบปัญหาทุกอย่าง ด้วยดาบของแม่เล่มนี้นะนวล
ทำไมพี่พูดแบบนี้ พี่คิดที่จะทำอะไร มันไม่ใช่อย่างที่นวลคิดใช่ไหม มันไม่ใช่ใช่ไหม หยุดนะพี่ขวัญฟ้า หยุดเดี๋ยวนี้ พี่จะทำแบบนั้นไม่ได้นะ หยุดนะ หยุดนะนวลขอนะ
และมึง จะไม่ได้ชีวิตใครแม้แต่คนเดียว
ไม่ อย่า ไม่นะ
ราชบุตรตัดสินใจ จบชีวิตตัวเองครับท่านผู้ชมที่เคารพ หมดเวลาทำการแสดงครับพี่น้อง
ขอบคุณครับ
กราบขอบคุณนะครับสำหรับคณะเจ้าภาพคุณแม่ทองใบไกลปานและของพี่อาร์ตพี่อาร์ต